การช่วยเหลือบุคคลที่มีปัญหาสถานะทางทะเบียน หรือบุคคลไร้รัฐ ไร้สัญชาตินั้น มีมานานแล้วครับ โดยที่การช่วยเหลือนั้น มีต่อเนื่องเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน และก้าวหน้าพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เพื่อปกป้องสิทธิและเสรีภาพของพวกเขาครับ
ก็หลังจากที่มีมติครม.เมื่อวันที่ 23 มกราคม 67 นะครับ ก็ตอนนั้นก็ทำให้เราได้งบประมาณมาส่วนหนึ่งด้วย และหลังจากได้งบประมาณนะเราจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เราก็ทำงานร่วมกันมาส่วนหนึ่งแล้ว ก็เห็นพ้องต้องกันว่ามันควรจะมีเรื่องของการจัดทำ MOU ขึ้นมา ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์แรกที่มาทำระหว่างกระทรวงยุติธรรมโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยมี4หน่วยงาน มีกรมของสิทธิและเสรีภาพ มีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ มี สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ แล้วก็มีกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน มีกรมการปกครอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะฮะแล้วก็มีกรุงเทพมหานคร 7 หน่วยงานเนี่ยเราเห็นว่าควรจะมี MOU ที่จะมาร่วมมือทำกันอย่างจริงๆจังๆนะครับ ก็หลังจากลงนามเนี่ยจริงๆก็ที่ขับเคลื่อนมาล่วงหน้าแล้วเนี่ยพอมาลงนามเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็ทำให้เราขับเคลื่อนอะไรง่ายขึ้นในการประสานงาน
ก็พอมีการรวมกันของ7หน่วยงานนะคะ ก็ทำให้การเข้าช่วยเหลือบุคคลที่มีปัญหาสถานะค่ะ ในเรื่องของสัญชาติเนี่ยเร็วขึ้นมากๆเลยค่ะ คือจากเมื่อก่อนนะคะบางเคสเขาก็รอกันเป็นเดือนๆเป็นปีบ้างก็มีหรือ2ปีบ้างก็มีอย่างเงี้ยค่ะ หรืออย่างเร็วที่สุดก็20วันก็ยังเป็นเดือนอยู่ดีค่ะ
คือเราทำทีมบูรณาการขึ้นมาเนี่ยเพื่อช่วยครับ ถ้าอะไรที่เราช่วยได้ในฐานะผู้ช่วยนายทะเบียนเราไม่ได้ไปบอกว่าเฮ้ยคนนี้ต้องได้คนนั้นต้องได้ไม่ได้เราแค่ไป สอบข้อเท็จจริงให้ได้ข้อเท็จจริงมาและก็ส่งมอบให้เขา ไปพิจารณาตามหลักกฎหมายที่เขาเชี่ยวชาญอยู่แล้วนะอันนี้ครับก็คือจะช่วยล่นระยะเวลาในการที่อำเภอทุกคนจะต้องมานั่งสอบเพราะการสอบสัญชาติแต่ละครั้งอะครับถ้าเป็นสอบสัญชาติเลยอะวันหนึ่งอะพวกผมไปอะสอบวันหนึ่งได้เต็มที่2เคส ก็คิดดูว่าถ้าอำเภอใหญ่ๆอำเภอที่มีคนพวกนี้เยอะๆ เขาจะต้องสอบสมมติตีไปเขาอาจจะเชี่ยวชาญกับผมวันหนึ่งได้4เคส4เคส คนจำนวนเท่าไหร่กี่วันเสร็จอย่างเงี้ยมันจะต้องใช้เวลาพอสมควรพอเราไปช่วยมันก็อาจจะล่นระยะเวลาได้เยอะครับ ซึ่งนอกจากที่จะ มีความรวดเร็วแล้ว ผลที่ได้อีกอย่างหนึ่งคือเป็นผลพลอยได้ก็คือความโปร่งใสในการดำเนินการ
ตามกฎหมายเขาไม่ได้ก็คือต้องไม่ได้ครับพี่เราต้องทำตามนี้ เพราะว่าเมื่อมีหน่วยงานอื่นเข้ามาทำงานด้วยแล้วเนี่ยมันไม่ใช่หน่วยงาน ใดหน่วยงานหนึ่งรับผิดชอบทำคนเดียวเนี่ย การทุจริตก็จะทำได้ยากขึ้นครับ
ในสมัยหนึ่งครับสมัยทาง ในหลวงรัชกาลที่9นะฮะท่านก็ทรงพระปรีชามากก็คือท่านไปที่ไหนเนี่ยไปสำรวจที่ไหนท่านก็จะแจกเหรียญ มอบให้กับทางกลุ่มชาติพันธุ์ไว้ให้ซึ่งถือว่าเป็นการสำรวจในยุคแรกๆในช่วงนั้นถือว่าเป็นพระปรีชาสามารถของท่านท่านมีสายพระเนตรอันยาวไกลมากที่จะคุ้มครองดูแลกลุ่มบุคคลพวกนี้แล้วทำให้ผม ทำงานใน เป็นราชการอยู่ใต้พระยุคลบาทเนี่ย ก็รู้สึกภูมิใจที่ได้ทำในเรื่องนี้เช่นกันนะครับ